ฉันอยากเล่าเรื่องประสบการณ์ของแมนอะฉันว่าอยากคุยไหมก็คุยสิเงยียบเหงาอยู่ตอนนี้อยากคุยจังแต่ฉันอยากเล่าว่าตอนที่ผมรถชนคว่ำเนี่ยตอนที่ไปส่งข่าวที่รัสเซียโดนคว่ำแล้วก็เสร็จแล้วผมไปแอบกับแม่แม็กนะก็ฉันรู้ฉันรู้ว่า แม็กช่วยอะช่วยมันก็ดีอยู่แล้วนายเป็นน,นายพลสไนเปอร์จอมเก่าที่สุดในโลกก็ดีนะนะแม็กก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยผมไปบอกว่าโดนโดนรถฝโดนเครื่องทิ้งระเบิดเนี่ยเครื่องทิ้งระเบิดเนี่ยระเบิดแล้วก็ โดนสะกิดร,ระเบิดอีกก็เลยโดนสกิดร,ระเบิดไปเตยนั่นแหละน่าจะโดนน่าจะไปที่โรงพยาบาลรักษาอยู่ยเต็มเต็มเต็มหน้าผมเลยเต็มเต็มชั้นผิดเองนะแม็กก็ดีอยู่แหละไม่น่าจะดีมันไม่ใช่ละ ฉันฉันอยากให้ชดใช้กรรมกับผมนั่นแหละนะก็เลยให้เป็นเล่าเป้าเป้าให้นายฉันขอศีลละกับแมนนะขอภัยด้วยนะฉันรู้แต่ฉันไม่สามารถแก้ไขได้อะไรได้นี่แหละฉันให้เป้าออนะขออธิษฐานว่าฆ่าตัวตาย รอให้เป้าก่อนยายายานะแมนโดนเต็มเต็มกดไลค์กดแชร์กดไคส์เพื่อรืมจำชมคลิปใหม่ๆจากผม P ีวิลเลียมนะครับผมและคลิปใหม่สุกเสาร์อาทิตย์และวันหยุดสว่วนนี้ขอลาไปก่อนสวันนี้สวัสดีครับผมย yeah. we gonna set the streets on fire Me and Jalea, yeah. Straight up. Outlaw, outlaw, like I hit the powerball Once all eyes is on me, throw them off like Southpaw Niggas love to count yours, hoping that your paper fall Wishing death upon me, but I'm here forevermore I just get debated on, I just get my greatest on Saint Laurent on speed dial Put the latest on, bring it on, bring it on You want more, than bring it on Set this bitch on fire, nigga We can have a sing-along You need to know that I'm a writer Tonight we gonna set the streets on fire All I need On your king in my condo, got a motherfucking big screen by the front door. Got a guest bedroom filled up with fur coats. Nigga, ain't no room in this bitch to even jump rope. Yeah, the and desire.